สวัสดีค่ะนางไหมพยิปซี YouTube นะคะ YouTube ช่องนางไหมพยิปซี Channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube เราจะมาดูกันว่าคำแก้ตัวของเขาคำแก้ตัวของเขาคืออะไรคำแก้ตัวของเขาก็คือเดิมๆเดิมๆนะคะ เป็นคำแก้ตัวคำเดิมๆคำพูดเดิมๆที่เขาจะพูดกับคุณค่ะนะก็อาจจะเป็นการง้อแบบเนียนๆส่งนู่นนี่นั่นมาง้อคุณนะคะเอ่อแล้วก็เอาความน่ารักนะคะมาล่อคุณ <laughs> แล้วก็ส่องคุณดูคุณว่าเออจะทำยังไงนะถึงจะเข้าหาคุณได้นะคำแก้ตัวของเขาก็จะเป็นแบบคำเนียนๆชวนคุยนู่นนี่นั่นส่งนู่นนี่นั่นมาเป็นการง้อคุณนะคะแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาเขาทำได้แค่สองคุณชั่วแวบๆชั่วแวบๆด้วยนะโอ้ก็อาจจะไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีนักแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวมั่นคงกับคุณเหมือนกับว่าเข้าหาคุณไม่เป็นจีบคนไม่เก่งอะไรแบบนี้ก็จะพูดคำพูดแบบเดิมๆที่เขาเคยพูดกับคุณแต่สิ่งหนึ่งที่มีให้กับคุณคือมีความมั่นคงให้กับคุณรักเดียวใจเดียวเขารักคุณค่ะเขารักคุณนะคะแต่อาจจะเข้าหาไม่เก่งหรือเงียบกันไปแต่เขาก็จะศึกษาดูใจคุณอยู่นะว่าจะทำยังไงนะให้คุณกลับมาดีกับเขาให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นไปได้ด้วยดีนะคะก็คือจะคุยกันเนียนๆกลับมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะ